สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนขั้วแมกนีตรอนนะครับนี่นะครับ ขั้วนี้มันช็อตลงกาวนะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เราก็แกะฝานี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้นี่ครับ ใช้สว่านนะครับ ด้านในก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ดูเอานะครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็นี่คือตัวเสียออกมาจากนี้นะครับ อ่าที่เราจะเปลี่ยนคือมันช็อตลงกาวนะครับ เนี่ยช่างต๋องก็จะวัดให้ดูนะครับ มิเตอร์คูณสิบคูณร้อยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เข็มมิเตอร์มันขึ้นนะครับ มันช็อตลงตัวถัง เครื่องนะครับ ช็อตหนึ่งข้างนะครับ ตัวดีนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะเอามาเปลี่ยนนะครับ ก็วัดนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวดีมันจะไม่ช็อตลงตัวถังนะครับ ที่จะเปลี่ยนก็มันมันช็อตนะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็ จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ เราตัดออกเราก็ใช้บัตรเกียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน็อตนะครับ ช่างต๋องก็ ขันน็อตนะครับ คือบางบางรุ่นเขาก็ แถมน็อตมาให้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็มาบัดกรีนี่นะครับสองขานี่นะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับเราก็มาบัดกรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็ ตะกั่วเยอะๆหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนขั้วแมกนีตรอนนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปลองกับเครื่องได้เลยนะครับ อย่างนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จเราก็มาเทสดูนะครับ ว่ามันช็อตลงกาวไหมนะครับ ลงตัวถังไหมนะครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็ วัดแล้วนะครับ อาร์ คูณ สิบ เค นะครับ สองข้างไม่ลงนะครับ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับนี่ถึงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับที่ติดตามการเปลี่ยนขั้วแมกนีตรอนนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์